ยังลงมาแบบสบายใจตุยเลย
เอาหนู ข้อยก็เลยงงว่าเอาคือมีบันไดบัดนี้
ต้องลงแบบแบบแบบใหม่นะ
ปกติเราจะมาถ่ายข้างล่างอุ๋งอิ๋งอยู่ข้างบนวันนี้เราอยู่ข้างบนแล้วถ่ายอุ๋งอิ๋งอยู่ข้างล่างซับกัน
ไม่ผิดคือหมาน
ฮะ
ไม่ผิด
เออ
อยากเป็นอลิสจังเลย
ไม่ อันนี้ไม่ทำการแสดงไง เราอยู่บนเวที
อลิกับอา
ครับ
อลิสกับอาอิง
โอ้ เอามาเมียยิงกำลังว่างพอดี
ถ่ายได้ครับ
ขายได้ครับว่า
แก้ว่าได้
ถ่ายได้อยู่อุ๋งอิ๋งฮักแขวแล้ว แล้วผมท่ามาหนู
มันคือข้าง เอามันมีขอบ
อาจจะเศร้าตาแล้วนะมา
โอ้โหลูกสาวตาสวย
ทำไมอ่ะ ไม่มันน่ารักแล้ว มันคืออย่างของ เอาเอาดีๆ มันเหมือนมันเหมือนตัวเองแล้วมันคือแล้ว
ไม่มีใครตัดเหมือน
ฮะ
ฮะ
เก้าเหรอ
มันน่ารักดีพี่บ่อันนี้พี่บ่ได้ย่องดิอันนี้มันเว้ามันมันคืออยู่ของแล้วอีหลี
ชอบพี่อุ๋งอิงไหมพี่อุ๋งอิงสวยไหม
ป๊าดโถมาเป็นตาหน่อยเถอะลูก
พี่รอแต่หน่อยเถอะ
เออโอ้ยอันนี้บ่
สังเกตหางตานะ
เอาผมขึ้นหนาแท้
รอแต่หน่อยก่อน
พี่แมวองเอง
นี่ไรสาหางตาไหมใช่
เพี่ย อื
สงผม โอ้ยกว่าสิสาวกว่าสิเป็นสาวหลาเถาพอดี
ม แมน
ไปตัดยามได้ก็ได้ส่ง
บ่เฒ่าดอก ปีนี้จักปีแล้วลูกนี่
อยู่ปสี่
อยู่ป .4 แล้วบ่ลูก
ปอซีแม่ว่างเสียลูกปอซีแม่
ป๊าดป .4 ค่ะแม
่
เกียร์ได้แล้วลูก
เจ้าน้อยอันจบม .6 มาอยู่แม่เด้อแม่สิทา
อะไรน่ะ
ปานนั้นแม่ก็สิเป็นคอสตูมอะล่ะ
หมากอีหยัง
แซ่บบอกเดี๋ยวแม่จะซื้อไปให้กินอีกน้ำผึ้งค่ะ
หมากอะไร หมากอะไรดอง
คุณดีสวัสดีครับ
มามาอะ
ของน้ำดีอยืนปะ
สินค้าของจังหวัด
อืม
อ่า
อร่อย
อันนี้อะไรหมากยมเหรอ
จิ้มเนี้ย
อร่อย
แค่อิ่มไหม
หมากอะไร คำปลอมเหรอ
ครับป้อมเอามันก็เสียบแท้
กินไม่เป็น
กินแล้วเป็นยานะนี่
อืม
ฮะ
ยาระบายบ่
ฮะ
ยาระบายอ่อนๆ
ยาระบายบ่
ยาระบายอ่อนๆ
แต่ว่าต้องเบิ่งห้องน้ำน้ำเด้อ
ห้องน้ำอยู่ไสก่อนตอนนี้
น้ำไปผ่อนของดองแล้ว
อาลิสขอได้ไหมตุ๊กตาน่ะ
ไม่ชอบความแรกที่นางมาเปิดแล้วแบบ
สวัสดีค่ะ อลิส สวัสดีค่ะ เร็วๆ สวัสดีค่ะก่อน
ตอนแรกยังไม่เบานะ
มันค้าคอหน่องเด้ออลิสสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ สวัสดีค่ะ
สวยก่อนลูกจ้าสวยก่อนเร็ว
โอ้ ยนางแบบบ่หวัดดีเลยเว้ยมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
จ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าก่อน จ้าก่อน
เอาอะไรล่ะลูกจ้าเร็ว
จ้าก่อนเร็วๆ คนสวยเร็วๆ
จำพี่เปาไม่ได้เหรอ จำไม่ได้พี่เปายังไม่แต่งหน้า
นั่นโอ้ยแรงมาก ปกติเขาก็ยังไม่แต่งเขาก็จำกันได้อยู่ หมอนอิงแล้ว <laughs> ไหมปากหมอนอิงก่อน
กระเป๋าพี่หนักลูก ไม่เล่นไม่เล่นของพี่นะ
จะจุ๊บจุ๊บนะจุ๊บนะจุ๊บโอ้ย มาสูนเลยบัดนี้
จ้าง เดี๋ยวนี้ต้องจ้าง
ต้องจ้างและตี
แอน
หูงานเหรอบ่
รู้แล้ว
โอ้ย
บอกกันบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ต้องจ้างแล้ว
มานี่มามาหาพี่อุ๋งอิ๋งเร็วๆเดินมาอาชื่อ
เอาอย่าไปเปิดหัวโปกลูก
อย่าเปิดหัวปกอีหล่า
บอกบาป
อลิตคือยังมันซ้ำฟูซ้ำเก่าน่ะล่ะ
ใหญ่ขึ้นมา อีหลี
เนาะ
ผู้ซ้ำนี่ล่ะ
ไม่ไม่ไทยบ้านนี้เป็นอย่างนี้จริงๆตั้งแต่ลำเพลินลำแพนแล้วพูดน้อยๆหลอดๆ
เหมือนสตาร์ฟไว้เลย
แมนคือลำเพลินลำแพนเลยตัวน้อยๆจังซี่ล่ะ
พี่เปาโตขึ้นเป็นกระเทยนะนี่
หา โอ้ยอย่าว่าเถาะ
อีหลี
ผู้หญิงกลายพันธุ์เป็นกระเทยก็ได้ติ
แมน
โอ้ย ห้องน้ำอยู่ไหนคะ
พี่แสบแท้ไปพิสูจน์มาแล้วบ่ลูกอุ๋งอิ๋งไปมาแล้วห้องน้ำ
ผีอยู่หันมาเอ๊ะ พอกันใช่
ช่วงนี้ทั้งเพจทั้ง YouTube
เบิก โอ้หากินง่ายโพด
อืม
โอ้
โอ้ยเสือคือสวยแท้ สวยขอสักตัวหน่อยสิ
ซื้อจากร้านไหน
พ่อ ขอ
ซื้อมาแต่ร้านไหนจ้ะ
ขอสักตัวหน่อยจะไปให้
อ่าไม่ได้ไม่ได้ซื้อเซ็น
จะไปให้พ่อไปใส่เกี่ยวข้าวรับจ้าง
ได้ได้เดี๋ยวให้ เซ็นจากร้านไอทีเสื้อชัยภูมิ
พอเข้าเจ้าเตยไหม
เสียเป็นงามเนาะ
เตยเตย
เต้ยเต้ย
ไทยบอกเตยบอยู่
เอา
เตยจังไหนหมอลำอยู่ทั้งไตบดทุกคน
กำลังสอบอยู่ครับ
อะนั่งลง ไอ้สร้างไฟสิเตย
เกิดอะไรขึ้นวันนี้อุงอิงมาเป็นผู้ชม
ตามมาจะได้น้ำ
เกิดอะไรขึ้นทำไมวันนี้อุงอิงได้มาเป็นผู้ชม
อลิสอลิสไปหาแม่แล้ว
ไหน
ไหนคนไหนแม่
ไหนคนไหนแม่ แม่อยู่ไหน
โอ้จำถืออยู่
เอาเขินนะ
จำถือคนอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเห็นผู้ใดอลิสอลิสป๊าป๊าเดี๋ยวเห็นไผกับป๊าป๊า
เอ็มร้อยห้าสิบเขามาแจกเขากินฟรีบ่วะ
แจกอยู่ได้เขาให้กินอยู่ได้
เตี๋ยบ่ให้ได้กินฟรีน้ำเราจะเอา
ขวดละสิบบาท
ตาไฟพี่วัด
ไปไม่ได้ไปซื้อกินอยู่หลังห้าน
จะไปไหนหนูเมื่อวานซื้อลูกโป่งให้โบถึงสองนาที
ไม่เอา
เฮ้เบิด
อยากกินอยากกินของโยมน้ำเขา
มันหวานโพด
มันหวาน
นี่แม่
โอ้ยนางน้ำมือกันเหรอวะ
อลิสสิกินหนูฝากแน่จ้า
โอ้ฝากเตียวว่ามันให้แม่กิน
บอบ่ให้กินจ้า
อุ้ยมันคืออากาศดีแท้อยากมานั่งฟังลำให้
โอ้
บรรยากาศดีเนาะ
แม่นเป็นแต่มานั่งฟังลำอยู่ดิ อันมื้อนี้ลาเด้อครูไก่ครูเอมื้อนี้สินั่งฟังลำ
เอาเอาแล้ววันนี้ เอาก็มาล่อลูกข่อยคือแถบแบบนี้นี่
นี่
เอา
เอาดึงเลย
ดึงเลย มานี่ป้าจ่ายให้
ดึงเลย
เอามื้อนี้มาอยู่หลุมคนคือบ่หุ่มปานใดฮึคือเขาเจ้าหุ่มเบิดแล้ว
ไปดึงเร็ว
คุมไว้แล้ว
หุ่มไปเบิดแล้วติ
ตีตีตี
อ๋อ
ตอนนี้ทุ่มครึ่งนะฮะเวทีก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
อันย่องกันดึงเลย ดึงเลย เดี๋ยวลูกการใช้จ่ายให้
ใช่ เดี๋ยวลุงการชัยจ่ายให้
ไปเที่ยวติดลมไง
ลุงให้อุ้งอิงหมดแล้ว อุ้งอิงจ่ายให้เรา
ไม่เอาลูกอลิส
โอ้ยไปดึงเขาได้เสียเงินซะเนาะนั่นน่ะ
no no no
เอาเลยในกระเป๋าหนูมีตังค์อยู่ลูก
ไอเต่า สีไหนดีคะ no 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 หนูมีเยอะแล้วค่ะ บอกเร็ว
วันนี้วันนี้แสดงอยู่
เบญจลักษ์
ที่ว่าการอำเภอเบญจลักษ์บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่จ้ะ
เบญจลักษ์ ศรีสะเกษ
ใช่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 
บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับมื้อนี้สถานที่ดีเป็นสนามหญ้า
สถาน
มื้อนี้บ่มีฝนนะครับมื้อนี้มีแต่ความหนาวเย็น
ก็เป็นยังจ้ะ
ถ้าใครมาแนะนำก็เอาเอาเสื้อกันหนาวมาด้วย กลางคืนอาจจะติดลบแล้วก็หิมะจะตก ฮะ ติดลบ
ติดลบเพราะว่าให้ติปหมอลำเบิดแล้วยืม
หมาย หมายถึงเงินในกระเป๋าน่ะติดลบ
ขอบคุณพี่หญิงหรือยัง
จ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาด ดีจ้อยกับขาดแล้วนั่นอุ้ยดีใจหลายคนนะ
โอ้ยใครตด
โอ้ย
พอแล้วลูก
พอแล้วลูก พอแล้ว
อลิจะดึงเอาบักม่วงนะฮาเลยเนี่ยนั่น
ดูสิ
no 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 มันสีดี
โอ้ดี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 จ้ะ
มันสิดีดตา
มันสีดีจ๋าใหญ่ดีจ๋า
มันสิดีดตาเด้
ย่าสวยหรือยัง ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณพี่องอิงหรือยังคะ
ขอบคุณเรียนนู่นพี่อยู่นู่น
พี่หันมาทางพี่ไหม
พี่หญิงอยู่นู่น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแบบใหม่พัชรีลูก
ขอบคุณค่ะเว้อ
นี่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 
เว้อ
ดีดปาก ดีดปากยาย
โอ้
ดีดปากยายไล่สิ
เงินหายเหรอ
แม่ใหญ่นี่จักเฮ็ดหยังดอกเอ้ยแม่ใหญ่มานั่งลองฟังลำนะเฮานะเฒ่าเฒ่าเอ้ยเฒ่าเฒ่าเอ้ยมาเบิ่งหมอลำแล้วเฒ่าเนาะ
เนาะ ยาย
เฒ่า
ยาย
ยายยายโอ้บังยันสิตา
ยาย ยาย ยายมาฟังหมอลำบ่ยาย ยายเอ้ย ยายเลียดเอ้ยโอ้ย
โอ้ย มันเป็นตะคันแขวครับแถแม่
แต่ว่ามันแรงมากนะธรณีเนาะ
เป็นจะสร้างไหลด้วย
อลิตใหญ่ๆเด้ออลิตซ้ำนี่ล่ะสตาร์ทอ้ายโอ้ยเสียว มันเป็นมันบ่ดีเจ้าของแล้วมันสิดีตาคนรอบข้าง พี่อุ๋งอิงสิบ่ได้ขึ้นห้านดิ
ทำไมหน้าคล้ายผมจังว่าสั่นเอื่อยเธอ
ก็สิได้ไปปัวตากันก่อน
บักก่อน
อันตรายลูก
น้องซ้ายหลาน
เย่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 
มาพี่ เอาแต่น้องซ้ายหลานหน่อย
หนูอย่าดึงสิลูก มันจะโดนพี่
อ๋อ
โดนตัวเอง
อย่ายืดนะ อย่ายืดออกนะ
ยืดเลยยืดเลย
เอาคือบ่ไปสัตว์
ยืดเลย
เอ้า
เน็ตจะอยู่
อย่าถอดหนีงวดรถประทันเบิดอยู่
เด้เด้เด้
ฮึบฮึบ
นี่เขาเล่นกันอย่างนี้
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
นี่เขาเล่นกันอย่างนี้ อ๋อใส่ไว้ นี่เขาเล่นกันอย่างนี้
บ่
อันนี้ไปแล้ว
อันนี้เขาเล่นกันอย่างนี้
ก็บอกมันเลย
เอาเฉมันแลนจวดจวดตามฝาเลยติพอโอ้ยบอกกับบ่แม่นวัยรุ่นเนาะ
ดับย้ายไรเนาะเขาก็ล้อหยังบ่ได้อยู่แล้วล่ะ ยังไงจ๊ะไหนทำท่ายังไงจ๊ะ
ยังไงจ๊ะ
ยังไงจ๊ะ
ยังไงจ๊ะ อย่างนี้แล้ว
อะไรเจ๊เจโยเน็ตตุยลิเย่หรือของ
ของอะไรเร็ว
เอ
เร็วมากโอ้เบิ่งของมันยังไว้เลยนะทุกมือมันที่มาขอมาแอมเปเน็ตพี่นนท์
ดีแท็ก ขอหน่อย
ไปเลย
เดี๋ยว
บ่ไปอีหลี
เน็ตตุยอูริโก
อ่ะ
มันต้องใช้ 4G หรือเปล่า
โกมันต้องใจอีก็เป็น
โอ้ตายลูก
โอ้
อยากแม่วันนี้เน็ตตุยไหมเน็ตตุยอะไรนะ
อลิสอลิส
เย่
ตุยเย่มารุโกะ
ที่ลูก
โอเล่ผ่านมาไม่แล้วบนนี้ดิ
ตุยเย่มารุโกะ
แต่ละมืออะ
เบาๆเบาๆเล่นเบาๆเล่นเบาๆ
เอาแรงๆเลยลูก ดีตาบ่ได้ขึ้น
ป๊าดร้านร้านดื่มร้านดิ่งไปตะนางแถมมือสนามหญ้าเลิศ นี่ค่ะ
ถูกเต็มถ้า
อย่างนี้เหรอ
ถ้าเราจะส่ง
อ่ะเล็มไปก่อนเดี๋ยวเลยเล็ม
อ่าโอเคครับพี่น้องครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ
บ่แมนอย่าฟ้าวพอต้องเลือกเลือกอันที่จะส่ง.